เฮ้ย นี่มึงจะทำอะไรอ่ะ หนู พี่เป็นเพื่อนแม่หนู แม่หนูอ่ะให้พี่มารับ พี่เป็นเพื่อนที่ทำงาน พี่ว่ารีบไปจากตรงนี้ก่อนไหม มันอันตรายอ่ะ ไปเถอะขึ้นรถก่อน
ค่ะ
น้อง เมื่อกี้อ่ะ พี่เห็นโรคจิตเดินตามน้อง ทีหลังอ่ะ เวลาไปไหนมาไหนก็ระวังตัวด้วยนะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ช่วยหนู
พี่อ่ะไว้ใจได้ งั้นเอาแบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวพี่ไปส่งบ้าน
โอเคค่ะ บ้านหนูอยู่ข้างหน้านี้เองค่ะ
เฮ้ย แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่มา
โอ๊ยเจ็บอ่ะ
นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ขับรถภาษาอะไรวะ คนเดินอยู่ไม่เห็นเหรอ
ผมขอโทษจริงๆครับ พอดีผมมองไม่เห็นทาง
จ่ายค่าทำขวัญมาเลย100,000
ค่าทำขวัญบ้าอะไร ฝันไม่เหอะ
ลงมา
นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
จะทำอะไรงั้นเหรอ ฉันต้องถามคุณมากกว่า ว่าคุณจะทำอะไร
คุณพูดอะไรอ่ะ ผมไม่เข้าใจ
คุณอย่าแกล้งทำเป็นคนดีหน่อยเลย คุณกับไอ้โรคจิตเมื่อกี้เป็นพวกเดียวกันใช่ไหม
นี่คุณพูดจาอะไรของคุณอ่ะ อย่ามาใส่ร้ายผมนะ
พี่คะ พี่เข้าใจผิดแล้วค่ะ
พวกเขาเป็นเพื่อนกันจริงๆ หลักฐานอะพี่ได้ถ่ายวิดีโอเก็บไว้หมดแล้ว เขาแกล้งเป็นคนดีให้น้องตายใจแล้วก็หลอกขึ้นรถอะ
เดี๋ยวตามแผนเดิมนะ หลอกให้เหยื่อตายใจ ได้ เจอกัน
สวัสดีค่ะคุณตำรวจ
ฝากไว้ก่อนนะมึง
น้อง วันหลังอ่ะก็อย่าไว้ใจใครง่ายๆ คนที่มาทำดีกับเราอ่ะใช่ว่าจะหวังดีกับเราเสมอไป
ขอบคุณมากๆนะคะพี่